ของใครที่เชื่อมโยงกับ Git แล้วเนี่ยหรือ GitLab มันก็จะขึ้นเป็น main อันนี้สมมตินะว่าผมพัฒนาแค่ 2 คนผมก็จะสร้าง branch 2 branch เอาไว้แยกกันทำงาน มีคำสั่งก็คือ git branch เอ้ยไม่ใช่ git checkout แล้วก็ขีด b ชื่อ branch นี่จะเป็นคำสั่งออกจาก branch ปัจจุบันเข้า branch ใหม่เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสร้าง branch อีกตัวหนึ่งและแน่นอนว่าต้องสร้าง branch ตัวแทนของ main ด้วย เอาละเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะอยู่ branch 1ก่อนนะ แล้วก็สร้างไฟล์มา 1 ไฟล์ บอกกันเลยว่าการ merge หรือการรวมโค้ดเนี่ย ถ้าเราเขียนคนละไฟล์หรือคนละโฟลเดอร์ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มันก็จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเรา merge โค้ดของเพื่อนมา แล้วก็ไปแก้ตรงจุดที่เพื่อนเขียนและบรรทัดเดียวกันดู ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่มาเขียนโค้ดให้มันแตกกันดีกว่า ทีนี้ในไฟล์นะก็จะเขียนตามปกติแล้วก็ commit หรือก็คือสร้างเวอร์ชันนั่นแหละ เมื่อเราย้ายไปที่ branch 2เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้มันก็หายไป แน่นอนว่ามันคนละสาขากันหรือกิ่งนี่ branch ที่ต้องการโค้ดเพื่อนเนี่ยเราก็แค่ merge มาสั่งก็ง่ายๆมาก git merge แล้วก็ชื่อ branch ของเพื่อนแค่นี้โคตร easy ถ้าเรามีการเพิ่มโค้ดเนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญหา commit แล้วก็ทีนี้ผมก็จะย้ายไปเป็น branch 1เพื่อ merge ที่ branch 2ได้เขียนไว้แน่นอนว่าไม่ได้เกิดปัญหาอะไรสิ่งที่เกิดปัญหาก็คือผมจะลองสร้างฟอร์มสักอันแล้วก็ commit ตามปกติทีนี้ผมก็จะย้ายไปที่ branch